เราจะทำยังไงให้เร่งได้ไหมเร่งเนื้อคู่หน่อยไปทำบุญวันไหนหรือต้องทำบุญด้วยอะไร
ถึงจะเร่งเกี่ยวกับเนื้อคู่
เออ
มือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง
โอเค
ถ้าจะไปมูไปขอไปเร่ง คือมันเร่งยากเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีคนที่กันเราไว้อยู่บังเราไว้ไม่ให้เจอเนื้อคู่แบบได้ง่ายอาจจะเป็นตีความในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร
นี่ไง โอเค
ที่เกี่ยวในเรื่องของความรักคือทำบุญอุทิศส่วนกุศลและทำให้คนที่มากั้นดวงของเราที่จะให้เจอเนื้อคู่เนี่ยให้เขาเบาบางทุเราลงไปตัดคู่ตัดกรรมตัดกันไปเพราะบางทีคนอาจจะเป็นคนที่มีคนที่เป็นเจ้าของอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ยังจะผูกติดกันอยู่มันขวางกันไว้อยู่ ต้องไปทำตรงนั้น
หมายถึงของฝ่ายเราหรือของฝ่าย
ข องเราอ่ะ
ของเราใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันกั้นคุณไว้อยู่ไง
อืม อันแน่ไม่ให้ไปหรอก
ไม่ให้ไปไม่ให้เจอจะเจอปุ๊บบังเอาไว้
อืม
แบบนี้ฉะนั้น ถ้าจะทำจริงๆก็น่าจะหนึ่ง ทำง่ายที่สุดเลยทำบุญแล้วก็อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่
ค่ะ โอเค
เวลาเราจะปล่อยปลาหรือว่าอะไรเงี้ยนะเราก็เอาปลาดุกก็ได้ครับจำนวนที่เป็นเลขคู่นะปล่อยปลาไปเนี่ยก่อนที่จะปล่อยนะอธิษฐานว่าถ้าหากข้าพเจ้ามีกรรมสัมพันธ์ใดกับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
คนใด คู่รักเก่าไม่ว่าจะเป็นภพไหนชาติไหนหรือในชาตินี้แต่เป็นคนรักเก่าๆที่เคยมีสัมพันธ์คำมั่นสัญญากัน
อือฮึ
ขอให้หลังจากนี้ขอให้ตัดขาดกัน
อืม แล้วก็ค่อยปล่อยปลา
นะต่างคนต่างไปต่างแยกย้ายเปรียบเสมือนตัวปลาเนี้ยขอให้ เขาได้ไปเจอสิ่งดีๆเหมือน ต่างคนต่างอยู่กันไปแล้วอะไรเงี้ย อุทิศแบบนั้นแล้วก็แผ่ส่วนบุญด้วยอย่างน้อยก็จะได้ตัดกรรมกันในเรื่องของคู่ครอง นะครับ